สวัสดีครับครูจันครับ
สวัสดีค่ะพี่ต้อง
วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาดูลูกชายนะคะของเจ้าปลาเกียวค่ะ
นะที่ฟาร์มของ
ฟาร์มของพี่น้อย
เจริญทรัพย์อาหารสัตว์ฟาร์มนะครับ นี่เลยหัวมงมงตาแป๋วแป๋วนะครับนะหูยาวกากซากครับนะตัวนี้นะครับนะโครงสร้างร่างกายดีมากครับนะออกเมื่อวานครับนะสีแดงดีนะครับนะออกเมื่อวานตอนนี้ก็กินนมเองได้แล้วนะครับนะแข็งแรงดีมากครับนะ
สีแบบนี้นะ
สีดีครับนะออกมาเมื่อวานนี้หัวมงมาเลยนะครับ ใบเยอะครับนะตัวนี้นะครับใบเยอะ ดูแม่ครับนะแม่เป็นแม่น้ำหวานลูกสาวของแดงกาฬสินธุ์นะครับนะเป็นแดงอาสินแดงกาฬสินธุ์กับแดงบ้านสิงห์ใช่ไหมครับพี่น้อย เป็นแดงกาฬสินธุ์บวกกับแดงบ้านสิงห์ครับนะโอ้โหนะสวยงามดั้งคมคมใบสวยๆครับนะตัวนี้นะครับนะใหญ่โตมโหฬารครับนะสำหรับแม่น้ำหวานนะครับเบื้องโค้งสร้างร่างกายครับขนาดคลอดลูกออกมาบ่มียุบครับนะ นี่นะครับนะตัวนี้ชื่ออะไรนะครับนะ สิงห์แดงนะผู้หางดำสนิทนะแข้งขาใหญ่มากครับนะ เดี๋ยวผมต้องมาทางนี้อึ๊บนะคุณจันช่วย ขยับหน่อยครับ
ขยับน้อง
เดี๋ยวให้ดูนะครับนะแม่เขานะใหญ่มากครับนะ น้ำนมดีครับนะลูกแข็งแรงครับนะออกมาเมื่อวานนะวันนี้นะกินนมเองได้แล้วนะครับนะ หูยาวกากซากครับนะไม่ต้องพูดถึงครับนะ
อันนี้แล้ว
นะออกมาเมื่อวานนะครับนะ แม่นี้หัวกระบาลเนี่ยดีมากครับเนี่ยทางเขาดีนะใบสวยๆย้วยๆนะครับนะ โครงสร้างร่างกายดีมากครับนะสำหรับเอ่อ แม่น้ำหวานนะครับนะในลูกเขานะครับนะ โครงสร้างดีมากครับนะโครงสร้างดี กระดูกโครงสร้างดีมากครับนะแข้งขาใหญ่ครับ
สองคืบเลยนะหนึ่งพี่ต้อง
อืมเพิ่งออกมาเมื่อวานนะครับนะ ใบเยอะครับนะเบิ้งครับนะหูยาวกากซากครับนะ กระบาล มาแต่เด็กเลยนะครับ แม่ใหญ่มากน้ำนมดีนะครับ นี่ต้องวันนี้นะต้องมาชมนะครับนะเห็นพี่น้อยโพสต์ลงเมื่อวานวันนี้รีบมาเลยตื่นเช้ารีบมาเลยนะครับ วัน เสาร์อาทิตย์นี้นะครับในงานสิงห์บุรีนะฮะจัดโดยเซียนโหนงนะครับนะ ก็ เชิญชวนนะครับนะไปเที่ยวงานกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเป็นงานแรกปลายปีนะครับเป็นงานแรกที่ปลายปีของปีหกหกนะครับนะสำหรับงานประกวดวัวอินดูบราซิลนะไปกันเยอะๆครับนะ
อืมโอ้น่ารักมากเลยพี่ต้อง
นะอีก ไม่กี่วันแล้วครับนะวันนี้วันศุกร์นะครับ งานวันที่ยี่สิบเก้านะยี่สิบเก้า ตุลานะครับหกหกนะครับ โอ้ย ใบเยอะมากครับเนี่ย ออกไปข้างนอกไม่ได้พี่น้องครับนะตอนนี้อยู่ในกรงนะ โครงสร้างร่างกายดีมากผู้หางดำสนิทครับนะ นี่ น่าติดตามครับนะ หัวเหม่งมาเลย กระบาลดีแต่เด็กนะครับเบิ้งแม่ครับนะ คลอดลูกนะมาหลังเป็นกระดานเลยครับนะ ใบยาวมากครับตัวนี้นะ ใบยาวใบกว้างครับนะ ลำตัวยาว แข้งขาดีครับนะ ลูกแรกนะครับตัวนี้ ลูกตัวแรกครับ นะใบยาวใบสวยครับตัวนี้แม่นี้ให้ลูกดีแน่นอนครับ
อันนี้เลย
อืมออกมาหวานนะครับเบิ้งครับนะแข้งขาดีครับนะ ใบสวยมากครับสวยๆย้วยๆครับนะ อ่าครูจันนั่งลงหน่อยได้ไหมครับ
เยี่ยมเลยค่ะตัวนี้
เป็นไงครับตอนนี้คุณครูชอบไหมครับ
ชอบมากค่ะ
ชอบมาก เห็นไหมครับนะครูจันนะน้ำนมเขาดีมากครับน้ำนมแม่นี้แบบ เอ่อเต้าสวยนะเต้าใหญ่มากเลยแบบนี้นม เพียงพอต่อความต้องการของลูกแน่นอนครับลูกแข็งแรงครับนะเพราะว่าเราเสริมด้วย
เสริมด้วย ซี เค Fosmic ค่ะ
ครับ
ก็จัดเลยค่ะ บำรุงทุกทุกอย่างเลยนะคะ
บำรุงน้ำนมบำรุงระบบสืบพันธุ์นะตัวนี้ก็นะครับหลังคลอดก็โละออกมาปกตินะครับแล้วก็น้ำนมดีนะบำรุงป้องกันโรคค้างนะเพราะว่ามีซิลิเนียมนะครับนะแล้วก็มีวิตามิน เอ ดี อี นะครับนะ ช่วยบำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับมีฟอสฟอรัสนะบำรุงน้ำนมนะครับนะบำรุงน้ำนม นอกจากนี้นะครับนะยังช่วยระบบเอ่อเรื่องของโครงสร้างร่างกายมีแคลเซียมด้วยนะครับนะ เรียกว่าครบครันกันเลยทีเดียวสำหรับ ซี เค Fosmic นะครับ นี่เลยนะอย่างหนาตาช้างครับนะ แม่พันธุ์แบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับนะ ต้องมาชมที่เจริญทรัพย์อาหารสัตว์ฟาร์มวัวงามฟาร์มเสียน้อยนะศูนย์รวมนางงามนะครับนะอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับนะที่นี่นะท่านมาชมแล้วท่านจะมีทัศนคติที่เปลี่ยนไปเลยนะครับนะสำหรับวัวอินดูบราซิลนะครับนะ ใครบอกว่าวัวอินดูบราซิลผอมแห้งแรงน้อยนะครับมีแต่หูกับหัวนะครับนะ ต้องมาชมที่นี่ครับนะมีแต่อย่างหนาตาช้างนะแล้วความคิดท่านจะเปลี่ยนไปนะครับนะอินสำหรับอินดูบราซิลที่นี่ครับใหญ่โตมโหฬารครับนะก็มาเยี่ยมชมได้กันได้นะครับนะที่เจริญทรัพย์อาหารสัตว์ฟาร์มนะครับนะติดต่อเสียน้อยได้นะครับนะเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม ห้า ห้า สี่ สี่ ห้า หกนะครับเสียน้อยมีเบอร์เดียวครับผม นะติดต่อมาได้หรือว่าที่ เช็คอินที่ Coffee in Farm นะครับนะลองเข้าไปได้นะครับที่ตำบลลำยากลางอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับนะ อินดูบราซิลที่นี่มีเยอะนะครับนะแล้วก็พันธุกรรมดีนะครับนะร่างกายแข็งแรงนะครับนะ
หัวหม่งมง
โอเคครับนะสนใจ ซี เค Fosmic นะติดต่อผมมาได้นะครับนะ
หัวหม่ง
ที่เพจต้องไบโอเทคนะครับนะ
หัวหม่ง ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคครับนะฝากติดตามด้วยครับนะสวัสดีครับ ครูจันบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย
เราต้องอะไรดี